ช่นกันนะคะ เดินทางต่อ ฮอดมุกดาหารน่าสิประมาณ รถติดแบบนี้ประมาณ 11 โมงเนาะ 10 ตีซะแบบ 10 11 โมงอะ ข้ามไปฝั่งลาวกว่าสิฮอดบ้านประมาณบ่าย 2บ่าย 3อะ กว่าสิฮอดบ้านประมาณบ่าย 2บ่าย 3เมื่อยนั่งรถแม่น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  นั่งรถเมื่อยแรง มันหลายต่อแล้วต้องไปต่อบัตรอีก เดินทางไปปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้ออ้ายบ่าวใจเด้อ มีความสุขหลายๆเด้อ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า บ่ทันหายใจ ได้กลับมาอีกแล้วแม่น บ่ทันได้หายใจดอก เมื่อมื้อนี้ เมื่อมื้อนี้ฮอดวันที่31เนาะฮอดมื้ออื่นก็ประมาณ3เอาตีไป3โมงแล้ว3-4โมง ความจริงอะ วันอาทิตย์ก็ต้องกลับมาแล้ว แต่ก็เลยมันจ่อโพดก็เลยหยุดอีก1มื้อมาวันจันทร์เอาเพิ่นเปิดร้านวันจันทร์ แต่สาวน้อยสิหยุดอีก1มื้อก็สาวน้อยมาวันจันทร์ก็ฮอดวันอังคาร2มื้อก็เมือเพิ่นว่าเมืออยากเมือคิดฮอดลูกเนาะ สวัสดีปีเก่า มื้ออื่นก็ปีใหม่แล้วจ้า ว้าแฮ่งดึกคนแฮ่งหลั่งมาพี่น้อง แฮ่งดึกคนแฮ่งหลาย สาวน้อยมาแต่4โมง มาแต่4โมงรถออก3ทุ่ม นั่งท่ารถอยู่ตอนนี้ เบิ่งของ ของก็หลายหลายพี่น้องคนก็มา เอ้าคลิปนี้ ขอตัวลงก่อนเด้อทุกคนจ๋า พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ปีใหม่ก็กลับบ้าน สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ สวัสดีปี โอเค ขอบคุณอ้ายไว้ใจหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อจ้ะ คนหลายเลย แต่รถออก 3 ทุ่มแหม ของสาวน้อยก็มีแต่กระสอบใหญ่ๆ บ่กลับก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดลูก 2 มื้อก็กลับ เจ้านายว่า 2 มื้อก็กลับ มึงสิกลับฮอดไสเจ้านายว่า สาวน้อยว่าฮอดไสก็อย่ามัน ขอแค่มันฮอดบ้านก็พอ โอเค พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า